ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆเพื่อนๆทุกๆคนเนาะก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวัน พารวยสองอีกแล้วนะคะ อ่าคลิปนี้ป้าวันก็จะมาชี้แจงเรื่องสูตรนะคะ อ่าอย่างน้องๆเนี่ยสอบถามมาทางแอดมินอ่าที่กำลังตอบคอมเมนต์อ่าในไลน์อยู่ตอนนี้นะคะที่แชทอยู่ตอนนี้ อ่าอย่างเช่นน้องสอบถามมาว่าสูตรหวยเนี่ยคือสูตรอะไร อันนี้คือสูตรล่างทั้งหมดของหวยไทยค่ะ อ่าซึ่งก็สามารถเอาใช้ได้ทั้งหวยต่างประเทศหวยหุ้นหวยอะไร น้องสามารถเอาใช้ได้หมดค่ะ อย่างเช่นที่ว่าน้อง อ่าอยากจะ ทำหวยต่างประเทศก็ให้เอา ผลหวยอ่ะที่เขาออกไปแล้วของต่างประเทศมาทำก็อย่างเช่นหวยไทยเช่นกันนะคะ เอาผลที่ออกไปแล้วมาทำนะคะ คือใช้ได้ทุกหวยทุกหุ้นเพราะป้าวันเองป้าวันก็ใช้สูตรนี้ค่ะ นะคะ ซึ่งป้าวันทำนอยอยู่ทุกวันเนี่ยป้าวันก็ใช้สูตรนี้ค่ะ เพราะว่าจะเป็นสูตรเดียวกับที่ป้าวันลงใน YouTube ที่ให้น้องๆทุกๆวันนะคะ เอ่อสามารถใช้ได้หมดนะคะ เพราะว่าแอดมินเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะเรื่องหวยนะคะ ถ้าน้องมีอะไรเดี๋ยวน้องค่อยสอบถามมานะคะ ป้าวันก็มาชี้แจงนะ ทั้งหมดเนี่ยสูตรเนี่ยจะมีอยู่สาม สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองสูตรอะค่ะนะคะ ซึ่งป้าวันเองป้าวันก็ให้ของขวัญวันวาเลนไทน์ไป ก็จะเป็นสูตรโบราณที่ว่าแม่นยำมาก ซึ่งป้าวันเนี่ยถ้าสูตรนี้ อ่า เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ เนี่ยหลุดป้าวันก็อันนี้ก็ทำค่ะ แต่ว่าก็จะมาเปลี่ยนอ่า สูตรอ่าสูตร M ค่ะ สูตร M เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม หก ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ แต่อันนี้ก็ยังใช้อยู่ เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ เนี่ย คือก็ทำแล้วก็จะเอามาประกบกันนะคะ ว่าตัวเลขเนี่ยเขาเหมือนกันตรงไหนนะคะ ถ้าน้องอยากทำหวยต่างประเทศน้องก็เอาผลของหวยต่างประเทศมาทำนะคะ ไม่ว่าจะทำอ่าไม่ว่าจะเป็นหวยหุ้นหวย ฮานอยหวยมาเลหวยลาวหวยอะไรก็ช่างนะคะ ให้เอาสูตรนี้ค่ะทำเพราะป้าวันเองก็ใช้สูตรนี้ค่ะ นะคะ เพราะว่าน้องๆสอบถามแอดมินน่ะแอดมินเขาไม่เป็นเลยค่ะ กับตัวเลข <laughs> เพราะให้ป้าวันตอบเนี่ยอุ้ย อย่าเอาไอ้นู้นมาให้มาไม่เท่าทีเร็วๆลูก เพราะว่าถ้าน้องสอบถามแอดมินแอดมินเขาไม่ ไม่เก่งอะค่ะคือไม่เป็นเลยค่ะไม่ใช่ไม่เก่งไม่เป็นเลยค่ะ <laughs> ยังไงก็ค่อยมาสอบถามป้าวันนะคะเพราะตอนนี้แอดมินเขากำลังอ่ารับไลน์ให้ป้าอยู่เนาะรับคอมอ่ารับเขาเรียกอะไรลูก
อืมตอบอยู่ตอบแอดตอบอยู่ค่ะ ทยอยตอบ
เอ่อแอดมินเขากำลังตอบให้ป้าอยู่เนาะเพราะว่า
ทยอยตอบอยู่ค่ะ
ตัวมันเล็กอันป้ามองไม่เห็นนั่นกลางคืนเนาะ ก็ยังไงก็น้องๆมีอะไรเดี๋ยววันหลังค่อยสอบถามป้าวันน่ะนะคะอันนี้จะเป็นสูตรล่างทั้งหมดค่ะ ซึ่งก็มีสูตรล่างและป้าวันก็ได้แถมสูตรบนไปให้ด้วยนะคะคือจะครบวงจรหมดเลยนะคะถ้าน้องๆจะทำหวยอะไรก็ช่างให้น้องๆ ก็เอาผลหวยนั้นมาทำนะคะแล้วก็ลองเทียบดูนะคะให้ทำย้อนหลังดูค่ะให้น้องๆทำย้อนหลังดูว่าเลขเนี่ยเอ่ออย่างเช่นน้องเอาอ่าฮานอยมาทำเนี่ย ว่างวดที่แล้วเขาออกอยู่ตำแหน่งไหนงวดไหนชนแล้วเขามาตัวไหนนะคะ ก็ให้ใช้เหมือนที่ป้าวันบอกนะคะนะคะ อืมซึ่งป้าวันเนี่ยตั้งสูตรขึ้นมาเนี่ยป้าวันคือให้ ครอบคลุมหมดอะค่ะได้ทุกหวยทุกหุ้นทุกหน่วยค่ะซึ่งป้าวันเองก็ใช้สูตรนี้อยู่ทั้งลง YouTube และก็ซื้อเองนะคะอย่างเช่นฮานอยก็เหมือนกันป้าวันก็ใช้สูตรนี้ค่ะใช้สูตรนี้ตลอดค่ะนะคะ อ่าน้องๆถ้าน้องๆคนไหนที่ว่าสั่งสูตรไปแล้วก็ส่งสลิปและที่อยู่มาให้ป้าวันด้วยนะคะถ้าน้องไม่ส่งอ่า ทั้งสลิปทั้งที่อยู่เนี่ยป้าวันก็ไม่รู้จะส่งไปตรงไหนให้นะคะส่งที่อยู่มาให้ป้าวันแล้วแนบสลิปมาให้ป้าวันด้วยนะคะ มิกกี้มีน้องคนไหนที่ว่าไม่
อืมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมส่งที่อยู่มาแล้วใช่ไหม โอเค นะคะอย่าลืมที่อยู่กับสลิปนะคะส่งมาให้ป้าวันด้วยค่ะก็สูตรป้าวันเนี่ย เพราะป้าวันก็ไม่มีเวลาเนาะลูกเนาะวันนี้ป้าวันไปปิ้นก็ร้านเขา ซึ่งก็กระดาษหมดได้มาแค่สิบชุด เอ่อป้าวันก็จะใส่แบบนี้อะค่ะให้ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็เดี๋ยวน้องๆก็ค่อยอ่า ไปลอกใส่สมุดเล่มใหญ่ไว้เหมือนอย่างเช่นป้าวันค่ะถ้าว่าเราใส่แบบนี้ไว้อะมันก็อาจจะสูญหายถ้าว่าสูตรหนึ่งสูตรไหนที่ว่ามันสูญหายไปแล้วเนี่ยมันก็ขาดละสูตรพอสูตรขาดทีนี้เลขมันก็จะ อืม หลุดค่ะนะคะ ยังไงก็เอาไปลอกใส่สมุดซื้อสมุดเล่มใหญ่เลยค่ะ ลอกใส่สมุดไว้สูตร A สูตร B สูตร C สูตรอ่าอะไรไม่รู้ป้าวันเขียนใส่ไปไว้ในนี้ให้หมดละ แต่ละสูตรก็จะ มีตัว C C C หนึ่งถึง C สี่ C สาม อะไรประมาณนี้อะค่ะนะคะป้าวันเพราะว่าป้าวันได้แยกหมวดหมวดหมู่ให้แล้วนะคะ ยังไงก็ให้น้องๆค่อยมาสอบถามป้าวันนะคะ เพราะว่าสอบถามแอดมินอ่ะเขาไม่รู้เรื่องค่ะนะคะ <coughs> เพราะว่าสูตรเนี่ยป้าวันเขียนขึ้นมากับมือตัวเอง ทุกตัวค่ะ คือไม่มีคำว่าตกหล่นหรือผิดพลาดค่ะนะคะ ยังไงก็น้องๆได้ไปแล้วก็เอาไปศึกษาให้เก่ง พอน้องๆเก่งแล้วเนี่ยน้องๆก็สามารถทำซื้อเองได้อะไรได้ไม่ต้องไปง้อใครนะคะ อืม ซึ่งป้าวันเนี่ย ก็ให้ด้วย นะคะ ก็ อืม อะไรดีอะป้าวันคิดไม่ออกละมันดึกแล้วป้าวันง่วงนอน <laughs> นะคะ ยังไงก็น้องๆอย่าลืมที่อยู่นะคะ โอนเงินมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่ส่งที่อยู่มาคือป้าวันก็ไม่รู้จะส่งไปตรงไหนให้นะคะ ยังไงเดี๋ยว เอ่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันก็จะให้แอดมินเขาไปจัดการส่งให้นะคะ เพราะว่าป้าวันน่ะไม่ค่อยว่างอะค่ะนะคะ เนี่ยป้าวันก็จะใส่แบบนี้ให้อะนะคะ ยังไงน้องๆก็เอาไปลอกใส่สมุดเล่มใหญ่ไว้นะคะ เพราะว่าสูตรเนี่ยน้องน้องๆสามารถใช้ได้ชาตินี้จนถึงชาติหน้านู้น นะคะ เพราะว่าเนี่ยจะเป็นสูตรที่ป้าวันตั้งขึ้นมาเองทั้งหมดนะคะ ซึ่งป้าวันก็ใช้อยู่ค่อนข้างที่จะแม่นยำมาก ยิ่งสูตรอ่าเดี๋ยวป้าวันเอาให้ดู อืม ก็จะมีสูตรโบราณนี่ ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำมาก อ๋อ ไหนแล้ววะ หลายสูตรหลายสูตรมากแม่นยำ คือจะมาล่างทุกงวด ตรงนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้มันต้นฉบับเดี๋ยวลูก เดี๋ยวป้าวันไปหาไอ้นุ่นก่อน ที่ป้าวันลอกลงมาก่อน แป๊บเดียวนะคะ อืมไปไหนซะแล้วอะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวป้าวันจะเอาให้น้องๆดูว่าสูตรเนี่ยคือมันแม่นยำน้องๆจะใช้แต่เฉพาะไอ้นี่ก็ได้ อยู่ในแล้ว อ๋อนี่ ใช่หรือเปล่าใช่สูตรนี้ไม่ใช่ เนี่ยค่ะอย่างเช่นสูตรนี้นะคะ นี่นะคะ สูตรนี้ค่ะที่ว่ามีวันเดือนปี นี่นะคะ ก็จะเป็นสูตรโบราณ สูตรโบราณ เอ็ม สอง นะคะสูตรโบราณ เอ็ม สอง เนี่ยถ้าน้องๆทำตรงนี้ได้แล้วตัวหน้านี่ไม่ต้องเอานะคะตัวหน้าตรงนี้นะคะไม่ต้องเอานะคะให้เอาสามตัวท้ายนี่ค่ะถ้าน้องๆจะเอามาจับกับอ่าเหมือนอย่างเช่นที่ว่าเลขเนี่ยออกวันพุธก็ให้น้องเอามา มาเทียบดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเขาชนกับวันพุธคือเลขตัวไหนก็ให้น้องเอาตัวนั้นถ้าออกวันอังคารน้องทำได้ตัวไหนมาชนกับตัวนี้ก็ให้เอาตัวนั้นหรือจะเอามาจับตรงนี้ก็ได้ค่ะอันนี้คือตัวจับนะคะอันนี้เป็นตัวจับคือเป็นเลขประจำวันค่ะนะคะเป็นเลขประจำวันเป็นเลขตัวจับของเขาค่ะนะคะให้น้องเอามาจับเสร็จแล้วน้องค่อยเอาอ่าที่เมื่อกี้เห็นไหมคะที่เป็นรูปวงกลมอ่ะคือ อ่าคือเป็น สูตรตัดเลขอะค่ะนะคะ สูตรตัดเลขค่ะถ้าเลขตรงนั้นตรงกันตรงไหนเนี่ยก็ให้น้องๆเนี่ยเอามาตัดตรงนี้ออกค่ะตัวเลขก็จะเหลือนิดเดียวซึ่งสูตรเนี้ยเขาสามารถมาได้ทั้งล่างและบนถ้าเอามาจับตรงนี้คือจะมาทั้งบนและล่างนะคะซึ่งป้าวันก็ให้อะค่ะ ทำสูตรนี้สูตรเดียวเนี่ยเอาสามตัวมาจับมาได้ทั้งบนและล่างค่ะนะคะ แต่ป้าวันก็เน้นให้ล่างนะคะถ้าตัวไหนที่ว่ามันตรงเนี่ยเหมือนงวดที่ผ่านมางวดก่อนนู้นใช่ไหมเขาเลขออกวันอังคารใช่ไหม เขาก็ตรงกับสามใช่ไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะเขาตรงกับสาม เนี่ยค่ะน้องก็เอาไปจับกับสูตรอื่นๆนะคะเพราะว่าสูตรอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นอ่าสูตรอ่า เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม หก เนี่ยเขาหลุดก็ให้น้องเอาสูตรสำรองที่ป้าวันใส่ไปให้สูตร B สูตร C อะไรพวกเนี้ยก็ให้น้องเอามาแทนค่ะสูตรนั้นก็ให้พักสูตรไหนที่หลุดให้พักแล้วให้เอาสูตรสำรองที่ป้าวันให้ไปเนี่ยเอามาแทนนะคะให้เอามาแทนกันค่ะนะคะ เข้าใจเนาะสูตรเนี้ยจะแม่นยำมากสองตัวล่างค่ะนี่นะคะถ้าน้องๆยิ่งเล่นเลขวิ่งอะยิ่งสบายเพราะว่าเลขวิ่งอะไรป้าวันก็ใส่ไปให้หมดแล้วทำได้ตรงนี้เสร็จเนี่ยตัวหน้าไม่ต้องเอาค่ะเอาแต่สามตัวท้ายนี่นะคะ ถ้ายิ่งน้องชอบวิ่งชอบลูดล่างอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเอามาจับกับตรงนี้ถ้าจับทั้งสามตัวเนี่ยก็จะได้บนหนึ่งชุดล่างหนึ่งชุดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ ถ้าน้องๆชอบล่างก็คือเน้นเอาล่างอย่างเดียวนะคะ เข้าใจเนาะอันไหนที่ไม่ค่อยใจน้องๆค่อยคอมเมนต์มาถามป้าวันเนาะเพราะว่าถ้าถามแอดมินเนี่ยเขาไม่รู้อะค่ะ นะคะ แอดมินเขาไม่รู้ค่ะเพราะไม่เป็นสูตรเลย <laughs> ทั้งบ้านจะมีป้าวันอยู่คนเดียวค่ะที่เป็น <laughs> นะคะ ค่ะป้าวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะนะคะเพราะว่าแอดมินเขาตอบไลน์อยู่เนาะเพราะว่าเข้าเยอะมากไม่รู้กี่พันข้อความ นะคะ ค่ะป้าวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนยังไงเดี๋ยวถ้าว่า น้องๆไม่เข้าใจอะไรก็ให้คอมเมนต์มาถามป้าวันเดี๋ยวป้าวันจะทำเป็นคลิปแล้วก็อธิบายให้อย่างเช่นถามสูตรอะไรมาเนี่ยให้น้องระบุมานะคะว่าจุดตรงไหน จุดตรงไหนที่ว่าไม่เข้าใจป้าวันจะได้อธิบายให้ถูกนะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้ถามแอดมินเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะนะคะค่ะป้าวันก็คงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะค่อยพบกันใหม่กับฮานอยพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็น้องๆคนไหนที่ได้ป้าวันก็ดีใจด้วยนะคะอย่างน้อยๆเราก็ได้เงินไว้ซื้อกับข้าวเนาะป้าวันดีใจกับทุกๆคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ